ช่วงนี้ใครอยู่บ้านเหงาๆเลยอยากจะได้เจ้าตัวน้อยขี้อ้อนไว้คอยเคียงข้างต้องนี้เลยน้องหมาสายพันธุ์ชิสุเอาเอาเอาตัวกลมๆวิ่งดุกดิกดุกดิกเต็มไปหมดเลยเจอแบบนี้ไม่หลงรักได้ไงเนี่ย สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่บ้านกิฟซ่าชิสุค่ะเป็นน้องชิสุสายพันธุ์แท้นะคะและตอนนี้พี่แตงกวาเราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่ที่จตุโชติ6ค่ะ หมู่บ้านพัสสอนที่เป็นฟาร์มของชิสุสายพันธุ์แท้ที่นี่เอง
สวัสดีค่ะและนี่ก็คือพี่กิฟต์นะคะ
สวัสดีค่ะ
ใช่ที่มาของชื่อฟาร์มหรือเปล่าเอ่ย
ใช่ค่ะ <laughs> กิฟซ่าชิสุเลยค่ะ
และนี่ก็คือน้องหมาที่บ้านกิฟซ่านะคะ
บ้านกิฟซ่าชิสุนะครับเราเพาะและจำหน่ายสุนัขสายพันธุ์ชิสุที่เราคัดเลือกเพาะพันธุ์แม่พันธุ์จากสายพันธุ์ดีนะครับแล้วก็ของเราเนี่ยประสบการณ์ 14 ปีดังนั้นใน้ข้อความอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับชิสุเนี่ยเราสามารถที่จะตอบลูกค้าได้ว่าการเลี้ยงดูชิสุนั้นดีแบบไหนอะไรยังไงแล้วก็การดูแลเป็นแบบไหน
โอ อันนี้เรียกว่าชิสุสายพันธุ์แท้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นชิสุสายพันธุ์แท้นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยการดูชิสุสายพันธุ์แท้เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องยากนิดหนึ่งแต่ด้วยความว่าที่เรามีประสบการณ์เยอะเนี่ยเราก็ยังสามารถที่จะคัดเลือกได้อยู่นะครับซึ่งตรงนี้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ทั้งหมดอย่างเช่นตัวอย่างนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เราก็จะเลือกสายพันธุ์ที่มีกระโหลกกลมโตหน้าสั้นนะครับแล้วก็ลักษณะของสีขนคัดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ดูดีแล้วก็สุขภาพดีเอามาเพาะพันธุ์ต่อยอด
วิธีการแบบเลือกดูเขาตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยเราสามารถดูยังไงอะคะ
อย่างแรกเลยนะครับกะโหลกจะกลมโตนะครับหน้าจะสั้นลักษณะเนื้อขนเนี่ยจะไม่ใช่เนื้อขนแบบแข็งกระด้างนะครับก็จะไม่ผัดขนหน้า หลังแอ่นอ้วนเตี้ยนะครับขาหลังเป็นพุ่นลักษณะเหล่านี้จะเป็นองค์ประกอบของน้องหมาชิสุอยู่แล้วนะครับ
แล้วอย่างนี้ราคาเริ่มต้นยังไงคะ
ราคามีตั้งแต่ 5,500 บาทจนถึง 8,000 บาทนะครับขึ้นอยู่กับสีนะครับขึ้นอยู่กับความหายากของลักษณะสีขนสีจมูกสีตา
สี
เราก็จะแยกเป็น้เกณฑ์นะครับ
โอ
ในวัยนี้จะเป็นวัยสำรวจเราอาจจะเห็นว่าเขาจะเดินเล่นอะไรต่อมีอะไรแต่ว่าพอถึงจุดๆหนึ่งเนี่ยเวลาเราเอากลับบ้านเนี่ยเราจะเป็นพี่เลี้ยงเขาเราจะเป็นครอบครัวเขาใช่แล้วเขาก็จะเข้าหาเราเองฮะ
และตอนนี้นะคะเราก็นั่งกันอยู่ที่ Pet Shop ค่ะทำไมถึงเป็นชิสุ and Pet Shop คะ
เพราะว่าเราคิดในมุมมองของลูกค้านะครับว่าในกรณีอย่างเช่นลูกค้าเนี่ยมาซื้อน้องหมาเราก็จะต้องเตรียมความพร้อมทีเนี้ยในอุปกรณ์ pet shop ต่างๆที่เราเตรียมไว้เนี่ยจะเป็นส่วนที่ใช้งานได้จริงซึ่งตรงนี้เราสามารถที่จะอธิบายการใช้งานว่าอันนี้ใช้แบบไหนอันนี้ใช้ยังไงประเภทนี้ใช้แบบไหนประเภทนี้ซื้อผิดซื้อถูกนะครับลูกค้าจะได้ safe ในจุดนี้นะครับก็คือเป็นการดูแล ชิสุเป็นหมา friendly ขี้อ้อนนะครับไม่ดุนะครับแล้วก็สามารถเลี้ยงกับเด็กน้อยเข้ากับผู้ใหญ่เข้ากับใครต่อใครเวลาแขกมาบ้านก็ประจบซบ ดังนั้นใครเลี้ยงเป็นหลงนะครับแล้วก็เป็นหมาที่เลี้ยงง่ายที่สุดแล้วปัญหาในการเลี้ยงดูเนี่ยถือว่าน้อยที่สุดเช่นกันนะครับ ของชิสุเนี่ยข้อเสียนะครับข้อเสียทางเรื่องสายพันธุ์เนี่ยแทบจะไม่เจอนะฮะอย่างเช่นการเลี้ยงดูเนี่ยเราอาจจะต้องระวังเรื่องขนแทงตานะครับเลี้ยงมัดจุกเขานะครับเพื่อไม่ให้ขนเข้าตาอะไรแบบนี้ชิสุเนี่ยข้อดีคือไม่ผัดขนขนอาจจะมีติดผ้าเวลาอุ้มเนี่ยอาจจะมีติดบ้างเหมือนผมของคนเราที่เวลาหวีอาจจะมีติดบ้างแต่ไม่ผัดถ้าผัดเนี่ยก็จะปลิวละอองเป็นฝุ่นเป็นอะไรเลยอย่างนั้นไม่ไหวครับข้อดีของชิสุจะเป็นข้อนี้เลี้ยงสบาย
อ๋อ
โดยหลักเราแนะนำว่าน้องหมาชิสุอย่างน้อยเนี่ย 5-7 วันขอ 1 ครั้งที่เราจะอาบน้ำให้เขานะครับน้องหมายังไงก็ตามเนี่ยขอ
อืม
5-7 วันครั้งหนึ่งแล้วก็ในส่วนของการเป่าขนเนี่ยเราแนะนำลูกค้าในกรณีถ้าเลี้ยงขนเนี่ยให้ใช้ไดร์ไล่น้ำซึ่งจะทุ่นแรงเรานะครับถ้าเกิดว่าน้องหมายังขนสั้นอยู่เราไม่เป็นไรใช้ไดร์เป่าผมของเราก็ได้ไม่ต้องเปลืองเงินแต่พอเริ่มโตขึ้นเลี้ยงขนยาวขึ้นเราก็ใช้ไดร์ไล่น้ำช่วยนะฮะ
อ๋อ
แล้วถ้าอย่างบ้านเป็นคอนโดที่ตอนนี้เลี้ยงสัตว์ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีผู้สูงอายุมี
ครับ
เด็กอยู่ด้วยอย่างเงี้ยน้องชิสุโอเคไหมคะกับสถานที่แบบนี้แล้วมี
ครับ
สมาชิกในบ้าน
โอเคนะครับโอเคอยู่ทีเนี้ยในจุดที่เราจะถามต่อเนี่ยเราก็ต้องถามลูกค้าต่อว่าลูกค้าต้องการเลี้ยง1ตัว2ตัว3ตัวเรายินดีอธิบายการดูแลให้ทั้งหมด
ลักษณะนี้
โอ
ด้วย
้ ดูค่ะเนี้ยมีบริการแบบหลังการขายก่อนการขายยังไงบ้างคะ
บริการหลังการขายเราตลอดชีพน้องหมาเลยนะซึ่งต่อให้ลูกค้าคุยกันวันนี้ยังไม่จำเป็นต้องซื้อที่เราโทรปรึกษากันก่อนได้นะครับของเราไม่เคยปิดมือถือนะครับเราจะมี LINE Official ของร้านเนี่ยสามารถส่งข้อความทิ้งไว้ได้ตลอดและเราจะพูดกับลูกค้าเสมอว่าเลือกน้องหมาผมแนะนำลูกค้าว่าให้เลือกที่ชอบที่สุดเพราะว่าเขาจะอยู่กับเราไปอีกนานครับ
อยากรู้มากเลยค่ะว่าที่เนี่ยดูแลน้องหมาเรื่องอาหารยังไงคะ
เราจะเลือกอาหารที่เป็นเกรดดีนะครับและที่เหมาะสมกับของเขาที่สุดนะฮะเพื่อให้การเลี้ยงดูเนี่ย
ขอมือ
ง่ายทั้งลูกค้าและก็ส่งผลดีกับตัวน้องหมาด้วย
ก็จริงๆแล้วอาหารนะคะเจอไฮมอสูตร grain free นะคะลดอาการแพ้ของผิวหนังเป็นอาหารเม็ดกรอบแบบนี้เลยที่แบบมีขนาดเม็ดกำลังพอดีเคี้ยวง่ายแล้วก็กรุบกรุบกรอบกรอบค่ะน้องหมาชอบชอบไหมชอบไหม
ไหนดูซิมาเลยอ่ะ
ชอบไหม ชอบไหม
หลากหลายรสชาติให้เลือกค่ะแล้วก็เหมาะสำหรับตั้งแต่ลูกสุนัขหลังหย่านมไปจนถึงสุนัขโตทุกสายพันธุ์เลยค่ะ
มาทางนี้ก่อน
อันนี้ใช้ได้ไหมคะ
ใช้ได้ครับ
เอ้ยผ่านค่ะ
มีหลายรสชาติให้เลือกด้วยนะ
ถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่อยากซื้อน้องชิสุค่ะ มีช่องทางการติดต่อยังไงบ้างคะ
ก็ของเราหลักๆแล้วครับ เป็น Line Official นะครับ
Line
@kibzaa นะครับ แล้วก็ทาง Facebook ทาง TikTok เราก็จะใช้ชื่อเดียวกันหมดเลย แล้วก็ Instagram เช่นกัน
Instagram
ก็จะเป็น @kibzaa_shihtzu หรือว่าบ้านกิฟซ่าชิสุประมาณนี้
อยากได้ชิสุที่แบบน่ารักน่ารักแบบนี้ ก็มาบ้านกิฟซ่านะคะ
ขอบคุณครับ